ครับพี่ มาเอวดีแต่เอวเข้าที่เข้า ชิดฮอดแม็กกี้ก็ต้องตอบเด้เนาะ
ม่วนบ่จ้า
กินอิ่มอิ่มออกบ้านเต็นบ่เป็นห้าของเพื่อนเราบอกอยู่ปล่อย ว่าไปยังลูกเมื่อยเต้นไปกินต่อ เพราะว่ายังเหลืออีกเยอะ
อืม
เอาอีหล่าลองเพลงนี้เป็นเพลงแรงบันดาลใจให้สำหรับน้องๆนะครับน้องๆที่มีความฝัน
ไปกอดพี่อุ๋งอิ๋ง
อาจารย์ครับหอบฝันมาหลังฮ้านครับ เพิ่นกำลังม่วน
หอบฝันมาหลังฮ้านคาราโอเกะ
ไปตามอะไรอยู่ เป็นที่กันบ่ครับ
โอ้เพิ่นม่วนเนาะ ดีใจ ส่งกำลังใจให้น้องๆนะครับ ใครได้ยินผลงานเพลงนี้บ้าง ใครร้องได้ร้องได้เลยนะลูกนะหอบฝันมาหลังฮ้าน
พี่ขอฝากผลงานเพลงนี้ส่งมอบให้น้องๆเด้อจ้า
เด็กตาดำๆส่งเสียงหน่อย
เด็กตาดำๆก่อนวุฒิ ม.3 จบ กศน. ภาพจำแม่พ่อ
ลองเพลงเป็นบ่
ทำน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัง มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงพำเก็บวุฒิ ม.3ยังนำเสียงใจที่ บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ ตัดสุนแก่ผ่าแก่มี ขอเพียงได้อยู่ในวงดัง หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง จึงได้พบพ้อกับพ่อหัวหน้าวง ตั้งดีใจของยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้พอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC เขา หอบเอาความฝัน มาจอกอยู่หลังหานเมืองฟ้ามันดานพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผัวหน้าวง มันดีใจ ห้องยืนงงพอหัวหน้าวงแล้วเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชามโอ้ย บ่ขึ้นมาพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC น้องเอา กราบลงตักลุงป้าอาให้ใส่เชียร์สาว ผู้หอบฝัน มาลัง หาน ขอบคุณค่ะ
หลายเทื่อแล้วผมเอา เป็นตาลง
อันนี้ก็กิจกรรมของเราก็คง ทีมงานที่ตามมากินไอศครีมกันนะครับ ทีมงานที่ตามมา มีคนไหลมาร่วมด้วยช่วยกันกับเราแล้วก็มี FC ที่มาอยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ที่บ้าน เรามาร่วมเป็นทุนอาหารวันนี้ยอดทั้งหมดได้
23,750 บาท
ตอนนี้ ก็ให้บอสโจมอบให้กับท่านผอ.มาร่วมถ่ายภาพ อุ๋งอิ๋ง มา พวกเรามาร่วมคณะเสียรถมาทางหลังมาทางหลังเลย มาทางหลังมาน้ำกันมาเอาบุญกัน มา สายบุญเราไม่ให้แตกแยก ไปด้วยกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน เด็กๆมาลูกเด็ก ถ่ายได้ยังได้หรือยัง กล้องโรงเรียนได้ไป เอากล้องไง ครับ ก็ให้ท่านผอ.ได้กล่าวขอบคุณนิดนึง
ค่ะก็ในนามตัวแทนคณะผู้บริหารคณะครูนะคะรวมถึงเด็กๆก็ต้องขอบคุณ FC นะคะของ บอสโจแล้วก็พี่อุ๋งอิ๋งด้วยนะคะที่ได้มาร่วมนะคะ ส่งความสุขแล้วก็ สมทบทุนทรัพย์นะคะให้เป็นทุนการศึกษากับน้องๆนะคะทุกๆคนนะคะแล้วก็ขอให้ผลบุญนี้นะคะส่งผลกลับคืนไปยังทุกท่านนะคะให้มีความสุขนะคะแล้วก็ รุ่งเรืองนะคะในกิจการงานที่ทุกท่านทำอยู่นะคะแล้วก็โอกาสข้างหน้าโรงเรียนก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบพระคุณมากค่ะ FC ทุกท่านนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะยอดที่สมทบนะคะสนับสนุนนะคะให้กับน้องๆนะคะวันนี้นะคะรวมยอดแล้วทั้งหมด 23,750 บาทค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอ้เลขสวยเลขสวย เลขสวย คณะของเราเดินทาง บ้านบุญรักบ้านกัน
อันนี้ก็ต้องเฮ็ดสองมือนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ต้องเฮ็ดสองมือนะครับ
เอามือ
มันเป็นสไตล์ของแนว บางเทื่อสองมือโทรศัพท์สี่เครื่อง
โอ้ โอ้ <laughs>